เนี่ยครับขับขับรถเข้ามาตรงทางเข้านะครับ ที่เป็นทางแคบๆเข้ามาก็ประมาณห้ากิโลเมตรก็จะเจอ อุทยานแห่งชาติดอยจงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะเป็นตรงนี้ ลานกางเต็นท์นะครับกางได้หมดเลย นี่ฮะ อุทยานแห่งชาติดอยจง อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะก็เป็นลานกางเต็นท์ตรงนี้กางได้ประมาณ ยี่สิบเต็นท์กางได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับลานกางเต็นท์ campsite ที่นี่ส่วนมากคนนิยมมากางเต็นท์ก็เขาจะไปตอนเช้าจะเดินไปเดินป่ากันนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปบนดอยจงนี่ ก็มีศาลาริมน้ำอันนี้เล่นน้ำได้นะน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ นี่ที่นักท่องเที่ยวเขาไปเดินป่ากันมา นี่แคร่ตรงนี้กางได้ นี่แค่ตรงนี้กางได้บรรยากาศดีนะ เนี่ยครับเล่นเล่นเล่นน้ำได้นี่มีเด็กๆเขามาเที่ยวกันนะคนในพื้นที่ อ่างเก็บน้ำแม่ยอง นี่ครับ นี่เป็นศาลา ศาลาริมน้ำนะ แล้วก็มีสะพานแบบนี้ให้เดินด้วยเดี๋ยวผมพาไปเดินเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของเลยที่นี่อ่าเล่นน้ำได้นะครับแล้วก็ตกปลาได้ด้วยเออ น่าสนใจนะ กางเต็นท์นั่งเล่นๆตกปลานะครับ ปลาหมอปลาช่อนมีอยู่แล้ว นี่บัวขาวบัวขาวนี่กินได้ที่นี่อุทยานแห่งชาติดอยจงโอ้ อ่างเก็บน้ำกว้างอยู่เหมือนกันนะ โอ้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีเนี่ยมีอ่านักท่องเที่ยวมา คนชาวบ้านแถวๆนี้นะครับเขามาพักผ่อนกัน ตรงนี้นะ พาเดินชมรอบๆลานกางเต็นท์เฉพาะจุดนี้ก่อนนะ ที่เจ้าที่บอกได้ประมาณยี่สิบเต็นท์ก็คือเนี่ย ตรงนี้ได้หมดเลย นะครับ นี่ได้หมดเลยนะ ให้ดูรอบๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็กางได้นะครับ เดี๋ยวก้มกล้องให้ดู เนี่ยตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ เรียบๆตรงนี้ นักท่องเที่ยวไปเดินป่าเพิ่งเดินลงมากันหลายหลายหลายกลุ่มเลยนะ หลายคนอยู่ จากนี้ไปขึ้นไปเดินป่าก็ประมาณเก้ากิโลนะ ข้างบนก็เย็น พาดูเดินดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็ทำน้ำตกจำลองไว้ด้วย เนี่ยครับ มองเห็นลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับที่เป็นแคร่ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ประมาณ สี่แคร่นะครับกางได้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจากลานกางเต็นท์ที่หนึ่งตรงนี้นะครับตรงที่ ติดกับ อ่างเก็บน้ำตรงนี้ผมพามาดูลานกางเต็นท์ที่สอง เดินขึ้นมาประมาณสักสามสิบเมตร ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะ เดินขึ้นมาลานข้างบนนี่สามสิบเมตร ขับรถขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยครับลานเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงนี้กางได้หมดเลย นี่ครับลานโล่งๆเรียบๆแบบนี้ ตรงนี้กางได้หมดเลยครับ นี่ครับ ลานกางเต็นท์ ประมาณสามสิบเมตรนะครับจากลานที่หนึ่ง ตรงนี้ก็มองเห็นจากลานลานที่สองเนี่ยมองเห็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกันแต่ว่า บรรยากาศข้างล่างดีกว่า ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ อืมเป็นลานเรียบๆนี้เรารถจอด ผมพาไปดูห้องน้ำ นี่ครับห้องห้องน้ำห้องอาบน้ำ เป็นนั่งยองนะมีฝักบัว นี่ครับ นั่งยองแล้วก็มีฝักบัวนะครับ มีชักโครก มีฝักบัว นี่เป็นห้องน้ำห้องส้วมในตัวนะครับห้องอาบน้ำด้วยห้องอาบน้ำห้องส้วมในตัว ขนาดเป็นแบบนี้นะแต่ก็มีมีจุดเล็กๆก็มีนะครับ ห้องน้ำ นี่นะครับจากลานกางเต็นท์ตรงนี้ พามาดู ตรงนี้จะเป็น เสาธงอยู่ตรงตรงนี้นะ เนี่ยช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะดูแบบแห้งๆหน่อยแต่ก็ โอเคนะ เนี่ยตรงนี้กางได้หมดเลยนะครับ ลานโล่งๆกว้างอย่างนี้ มีก๊อกน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำที่อยู่ทางด้านฝั่งลานกางเต็นท์ตรงนี้อีกเป็นห้องน้ำจุดเล็กๆนะ นี่ห้องน้ำตรงนี้เข้าได้ เพราะจากลานข้างล่างกลางข้างล่างก็ต้องขึ้นมาเข้าข้างบนนี้เหมือนกัน นี่ มีอ่างล้างหน้านะครับห้องน้ำ อืม มีสายชำระมีนั่งเป็นชักโครกนะ นี่ครับห้องน้ำ นี่อาบน้ำได้นะครับฝักบัวหายไปไหน นี่ครับเป็นชักโครกสายชำระ มีสายมีแต่สายฝักบัวนะแต่ก็อาบได้ นี่ครับต้องเดินลงมาจากข้างล่าง แล้วก็ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ มันจะก็จะมีทางเดินแบบนี้ลงมา ไปลานกางเต็นท์ที่หนึ่งจะเป็นทางอย่างนี้นะ ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยจง พาพามาดูครับก็ ไม่ไกลจากถนนใหญ่สายเอเชียนะเข้ามาแค่สิบสามกิโลเมตร ก็มา ท่องเที่ยวกางเต็นท์ที่นี่กันได้มาเดินมาเดินป่ากันนิยมมาเดินป่ากันนะครับดอยจง นี่ลานกางเต็นท์จุดที่หนึ่ง ตรงนี้บรรยากาศดี ถ้าใครมาส่วนมากก็จะมากางกันที่นี่นะครับจากการหาข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำของอุทยานแห่งชาติดอยจงนะครับ ก็มาพักผ่อนตรงตรงนี้ก็ได้ก็มี ชาวบ้านเด็กๆแถวๆนี้ก็มาปิกนิกกันที่นี่ หลายกลุ่มนะครับมาเพราะว่าเป็นที่นิยมและมีบรรยากาศดีนะครับมีอ่างเก็บน้ำแบบนี้ บรรยากาศดีมาก เช้าๆคงคงสวยนะครับ อืม สวัสดีครับ StyleCamp Channel วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแนะนำลานกางเต็นท์อีกแล้วครับ อุทยานแห่งชาติดอยจง อุทยานแห่งชาติดอยจงนี่ก็อยู่ที่อ่าอำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางนะครับ การเดินทางนะครับ เดินทางจากตัวเมืองลำปางมาประมาณหกสิบห้ากิโลเมตร ใช้เส้นทาง สายหลักนะครับก็เป็นสายเอเชียสายหนึ่ง วิ่งมาประมาณห้าสิบสามกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวขวามา อีกสิบสามกิโลเมตรนะครับก็เป็นเส้นทางดีนะครับเป็นลาดยางเลยเข้ามาถึงอุทยานแห่งชาติดอยจง นี่ครับ ให้ดู เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆนะครับ มากางเต็นท์ตรงนี้ลานกางเต็นท์มีทั้งหมดสองลานนะครับ ลานลานข้างล่างที่ติดกับริมน้ำเนี่ย กางได้ประมาณไม่เกินยี่สิบเต็นท์ห้องน้ำก็ต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับห้องน้ำมีสองจุดเป็นห้องน้ำแบบจุดเล็กที่เป็นสองห้องนะครับเข้าได้ เดินขึ้นมาเดินใกล้หน่อยแต่ถ้าเดินไปอีกประมาณสักยี่สิบเมตรก็จะเป็นห้องน้ำแบบแถวนะครับเป็นอีกลานกางเต็นท์หนึ่งครับที่มาแนะนำกันวันนี้ บรรยากาศดีๆแบบนี้เลย เนี่ยครับให้ดู ที่นี่ถ้าใครมากางเต็นท์แล้วก็ถ้าเป็นสายตกปลานะครับ เล่นน้ำเล่นได้ตกปลาตกได้นะครับก็มีปลาทั่วๆไปปลาช่อนปลาชะโดมีเอาเบ็ดมาตีลองตีเล่นๆดูก็ได้นะครับ ก็มาแนะนำลานกางเต็นท์กันครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ไม่ไม่ใหญ่มากแต่ว่าลานกางเต็นท์แต่ละที่ก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ที่นี่ส่วนมากคนที่มากางเต็นท์กันจะเดินขึ้นไป ดอยจงกันไปเดินป่ากันนะครับขึ้นไปบนดอยเป็นยอดดอยกัน อุณหภูมิด้านบนก็ตะกี้จากการคุยกับ ที่เขาลงมาจากดอยนะเขาไปเดินป่ามากางเต็นท์แล้วก็ไปเดินป่ากันเพิ่งกลับมาตะกี้เนี่ยนะครับช่วงเที่ยงอุณหภูมิก็ข้างบนก็มาสิบเอ็ดองศาเมื่อเช้าบอกเลยนะครับแต่เมื่อคืนนี้ที่เนี่ยสิบแปดองศาสิบเจ็ดองศา นะครับ ช่วงนี้วันตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามานี้เที่ยงแล้วเพราะว่า มัวแต่ขับ แบบ ไม่รีบนะครับมาเรื่อยๆแวะนู่นแวะนี่นะครับกินกาแฟกินขนมซื้อเสบียงกินกันนะครับพาเด็กมาเที่ยว ให้ดูบ้านตรงนี้ครับบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับ ก็มาติดตามครับว่าคลิปหน้าจะพาไป แนะนำลานกางเต็นท์พาไปทริปท่องเที่ยวที่ไหน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม StyleCamp Channel สวัสดีครับผม นี่ครับชาวบ้านแถวนี้เด็กๆแถวนี้ก็เข้ามาเล่นน้ำกันเขาให้อนุญาตให้เล่นน้ำได้นะเพราะน้ำไม่ได้ลึกมากตรงนี้นะ แต่ถ้าไปตรงกลางๆก็จะลึกหน่อย